ไหมล่ะ
ฮะ
ดูไหนไหม
หาย
ดูขึ้นเนี่ย
มันเงียบเลย เออ ถ้าถ้าจะให้เงียบกว่านี้นะ ไม่ต้องเออดับเครื่อง
อ่า
ไม่ต้องครับ
ต้อง
จอดเข็น แล้วก็ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับ อ่ะก็ Forza สามศูนย์ที่ว่าล้อดังใช่ไหม
ครับ
อันนี้ผมทำการเคลมให้นะ
ครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่าย ก็ผมเคลมล้อ เคลมจาน แล้วก็เคลมสวิงอาร์ม
ครับ
สองอย่างสามอย่าง
สามอย่าง
อ่า ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลองดูนะครับอ่ะมาดูว่าผมเปลี่ยนจริงไหมนะครับ เคลมจริงไหมนะครับ ลูกค้าก็เห็นเลยนะเห็นไหม
ครับผม
อ่านี่นะครับนี่ อันนี้ล้อเดิม เวลา
รอเดิม
ล้อเดิมอ่ะ ตอนที่เราหมุนอ่ะ มันเหมือนล้อมันโดด
ครับ
แล้ว ไอ้ตรงจาน
มีรอย
ตรงจานมันมีรอยสีนี่
บนจาน
อยู่บนจานเนะครับเดี๋ยวนะนี่นะครับ มีรอยสี รอยขูดนะครับ มันจะมีด้านด้านหนึ่งอ่ะนี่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 นะครับนี่ เนี่ย ตรงนี้ตรงนี้นะครับนี่ มีมีรอยขูดนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหม
ครับ
แล้วเวลายิ่งมีคนซ้อน แล้วก็เรากำเบรกมันดังใช่ไหม
ดังครับ
อันนี้ผมก็เลยเคลมทั้งล้อทั้งสวิงอาร์มทั้งล้อทั้งอ่าจานเบรกไปเลย
ครับ
ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลองดูนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวผมเอารถลงให้แป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยว
ครับ
<coughs> แต่ว่า จะลองตอนล้อลอยก็ได้นะใช่ไหม
ลองเหมือนเดิมก่อน แล้วค่อยไปลองขับ
ใช่ อ่า
ครับผม
แต่ว่าต้องปิด traction control ก่อน
ครับผม
นะปิด อ่า นี่คือเราปิด traction control แล้วนะ ถ้าเราไม่ปิด ขึ้นรหัสแน่นอน เอาลองลองดู โอเค น่าจะหาย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ลูกให้ให้ลูกค้าไปลองก่อน ชาวรถลงให้หน่อยดิ เอารถลงโชว์ FC หน่อยดิ
นี่ก็ถือว่าเงียบ
เงียบนะเออวันนั้นวันนั้นคือคือเบรกมันได้ยินเลยนะ
เงียบ ได้ยิน
ใช่ขนาดล้อลอยก็ได้ยิน
ครับ
นะ แต่ว่าเงียบขึ้นเยอะ แต่ว่าก็มีหลายคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเปลี่ยนแค่ล้อก็พอ
ครับ
แต่จริง ๆ แหละ วันนั้นนะที่เราหมุนล้อแล้วเหมือนล้อมันโดดเนาะพี่ชาเนาะมีน้ำช่างชานะครับ
เอาลมชูแล้วเอาลมชู
ฮะ
เอาลมชูแล้วเอาลมชู
เอาเอารถลงโชว์ FC หน่อยดิ เอา
หน้าเละปีเป่าเตะปีเป่าเตะ
ไม่ ต้องต้องเอาถ้างั้นเราต้องเอาหน้าลงเลยไม่เอาเอาหน้าลงเนี่ยเพราะหน้าแหกเลยครับ
หน้าเงียบพอดี
ถ้าหน้าลงก็หน้าแหกพอดีเอาเดี๋ยวดูช่างชาลงนะครับฮะ
ดูถ่ายไหม
หาย
ดูขึ้นเลย
มันเงียบเลย เออ ถ้าถ้าจะให้เงียบกว่านี้นะ ไม่ต้องเออดับเครื่อง
อ่า
ไม่ต้องครับ จอดเข็น
ไอ้นั่นดีกว่า
อะไร
FC เนี่ย
FC อ่ะ
FC
ฮะ
ดีนะหลายๆคนก็ได้กี่
FC ช่างชาเนี่ย FC ช่างชาเยอะนะครับ ขับหกห้าศูนย์นะครับ FC ช่างชาขับหกห้าศูนย์เยอะมากเลยนะครับ
วันนี้มันออกตัวตัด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 ไปล็อก
เอาให้น้องไปให้ให้ให้พี่เขาไปลองเลยเอาเดี๋ยวคุณลูกค้าไปลองสักรอบหนึ่งใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ <coughs> แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวผมจะได้ถาม
ครับ
ว่าหายไหม
ลองคน
ไม่ใช่ไปหายเลยนะ
ครับผม อ่า
หายไหมเงียบกริบไปไหมเลย
หายหายเลย
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนล้อ
อ๋อ นี่คนละคัน
เอาคนละคันเนี่ยอ๋อนี่อันนี้ ADV นะเอามาละ
ไปเราหันไปเขา
หายไหมพี่
โอ้ย
หายใช่ไหม ไม่ดังเลยใช่ไหมโอเค
ตอนแรกดัง
ทำที่ท่าไหนดู
ไอตอนที่ว่ายังไม่ได้เคลม
ใช่
ดัง แต่ตอนนี้หายละ
ดัง หาย ไม่ดัง
โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดถ้าใครเจอปัญหานี้ก็ลองเคลมแต่ล้อดูก่อนก็ได้นะครับ แต่อันเนี้ยก็คือผม <coughs> เพื่อความสบายใจของลูกค้าเนาะผมก็เลยเคลมสวิงอาร์มเคลมจาน
ครับ การ
แล้วก็ล้อ
ครับ
อะก็เพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับอะก็ถ้าใครเจอปัญหานี้ก็ลองเคลมล้อดูก่อนก็ได้นะครับ แค่ล้ออย่างเดียวก็ได้นะครับ นะครับก็
ลองย้อนดูคลิปเก่าเสียงดังมาก
อ่าอ่าคลิปเก่าผมก็ลงไว้นะครับ ที่ว่า Forza สามศูนย์ล้อดังนะครับ
ตอนเกมดังมาก
อืม ยิ่งยิ่งมีคนซ้อน
ครับ แล้วแค่ขับช้าๆขับช้าๆเวลาเบรกก็แก๊ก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 ดังมากเลย
อ่าโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับช่างชาแล้วก็ลูกค้าด้วยนะครับ
ครับขอบ ขอบคุณครับ
อ่าครับ ผมก็ลูกค้าก็ติดตามมาจาก
เพจ
ช่อง YouTube เหมือนกัน
ช่างเหลี่ยมครับเชียงราย
ครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ